โอ้ละพ่อ เรปเปอร์สาวแจ้งข่าวยังไม่ตายเรื่องจริงเป็นแบบนี้ คดีพลิกไปกันใหม่เมื่อล่าสุดเรปเปอร์สาวลินเทวัย 15 ปีเธอได้ออกมาเปิดเผยว่า บัญชีอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคนของเธอนั้นถูกแฮ็กและได้มีการเปิดเผยข้อมูลแบบผิดๆเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอและพี่ชายล่าสุด TMZ ได้สอบถามไปยังครอบครัวของลินเทและได้คำตอบว่าลินเทยังมีชีวิตอยู่ และอินสตาแกรมของเธอถูกแฮ็กโดยเธอและพี่ชายของเธอยังไม่เสียชีวิต และกำลังดิ้นรนหาคำพูดที่เหมาะสมที่จะพูดมันเป็น 24 ชั่วโมงที่บอบช้ำมากเมื่อวานทั้งวัน ฉันถูกกระหน่ำด้วยเสียงโทรศัพท์ที่เจ็บปวดและเสียน้ำตาจากคนที่รักในขณะที่พยายามจัดการเรื่องยุ่งเหย นี้ บัญชีอินสตาแกรมถูกบุกรุกโดยบุคคลที่ 3 เผยแพร่ข่าวลือที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด สำหรับข้อมูลก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลินเทและพี่ชายของเธอถูกพบว่าเสียชีวิตแล้ว โดยข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ที่อินสตาแกรมของลินเท